เขาเป็นลูกของอับราฮัมนะครับแล้วเขามองว่า เชื่อ กับอับราฮัมและ ให้เขาเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจว่าเขาเป็นชนชาติที่เหนือกว่าชนชาติอื่นๆในโลกนี้เขาเป็นลูกแห่งพันธสัญญาเขาเป็นชนชาติของพระเจ้าเขาเป็นชนชาติพิเศษ นะครับเป็นชนชาติที่พระเจ้าอวยพรนั้น ยอห์นก็เป็นคนยิวเหมือนกันก็เป็นลูกหลานของอับราฮัมเหมือนกันก็เตือนว่าอย่าทึกทักว่าตัวเองมีอับราฮัมเป็นบิดาหรือเป็นบรรพบุรุษนะครับ ความหมายเดียวกันนะเป็นบิดา เพราะข้าพเจ้าบอกพวกท่านว่าพระเจ้าทรงสามารถให้บุตรแก่อับราฮัมจากก้อนหินเหล่านี้ก็ได้คือแปลว่าอะไรฮะพระเจ้าทำได้ทุกอย่างนะครับ พระเจ้ามีฤทธิ์ทำได้ทุกอย่าง บัดนี้ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้วและต้นไม้ทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องถูกตัดโยนทิ้งในกองไฟ ข้าพเจ้าให้ท่านบัพติศมาด้วยน้ำแสดงว่ากลับใจใหม่ก็จริงแต่องค์ผู้จะมาภายหลังข้าพเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้าอีกซึ่งข้าพเจ้าไม่คู่ควรที่จะถือฉลองพระบาทของพระองค์ พระองค์จะทรงให้พวกท่านบัพติศมา ด้วยพระวิญญาณและ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ นะครับคำถามนะครับ แจกปากกาสีดำนะครับ บุคคลที่ยอห์นพูดถึงที่จะมาภายหลังข้าพเจ้านี่คือใครครับ และมาบัพติศมาด้วยอะไรบ้าง รอคำตอบครับคนแรก นะตอบให้ครบนะใครตอบครบคนแรกนะครับเอาปากกาด้ามนี้ไปเลยนะครับถวายมอบให้ด้วยความรักนะครับสีดำนะครับ มีให้เลือกแล้วกันนะครับระหว่างสีดำกับสีเขียว สองสีนะครับ เมื่อกี้สีชมพูกับสีส้มไปแล้วนะครับสีชมพูกับสีส้มไปแล้วอันนี้ ให้เลือกสีใดสีหนึ่งแล้วกัน นะครับ คำถามคือคนที่ยอห์นพูดถึงคือใครและให้บัพติศมาอะไรบ้าง นะครับตอบอะไรครับ คนแรกที่ตอบเข้ามานะครับ ใน inbox นี้นะครับจะได้เลือกด้ามเดียวนะฮะให้ด้ามเดียวสีใดสีหนึ่งนะครับ เน็ตค้างหรือเปล่าครับไม่เห็นมีใครตอบมาเลย เชิญเลยนะครับพี่น้อง คือใครครับคือใครครับเรามาร่วมสนุกกันนะครับ คือใครครับคนที่ยอห์นพูดถึง พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ และให้บัพติศมาอะไรบ้าง พี่น้องพิมพ์มาเลยนะครับ สวัสดีคุณ สมีหลาแซ่จังนะครับ คุณอิ๋ว นะครับปริชาติอิ๋วกลับมา นนทบุรีหรือยังครับหรือยังอยู่ที่พะเยาครับ และน้องเลกลับมาด้วยหรือยังครับ สวัสดีคุณวารุณีสวัสดีพี่ชนนะครับเสียงก้องก้องเหรอครับ พี่ชนบอกเสียงก้องก้อง ยังก้องอยู่ไหมครับ โอเค ครับพี่น้องตอบเข้ามาได้เลยนะครับ ยอห์นบอกว่า ผู้ที่มาหลังข้าพเจ้า นะคือใคร และให้บัพติศมาอะไรบ้างเชิญครับ พี่น้องที่เข้ามาดูนะตอนนี้จำนวน24ท่านนะครับ ทักทายกันมาได้นะครับเผื่อผมจะได้ทักทายพี่น้องนะครับ นะเขียนคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วจะทำให้เห็นว่าเป็นใครนะครับเขียนพิมพ์สวัสดีกันมาก็ได้นะครับ ฉะนั้นพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่3ข้อ8นะฮะบอกว่าเพราะฉะนั้นจงเกิดผลให้สมกับการกลับใจก็คือ เมื่อเรากลับใจแล้วเราต้องแสดงผล ให้มันเกิดขึ้นให้สมกับจิตใจเราที่ตั้งใจที่จะเริ่มต้นใหม่หรือกลับใจจริงๆเมื่อเราเสียใจ ต้องแสดงออกและตัวอย่างของคนที่เป็นพระคัมภีร์ตอนนี้คือเกิดผลสมกับการกลับใจก็คือซักเคียส ซักเคียสเป็นคนเก็บภาษีนะครับและเขาก็ยักยอกเงินนะครับโกงเงินคน นะสร้างความร่ำรวยขึ้นมาเมื่อเขากลับใจ ต้อนรับพระเยซูคริสต์ เขาอยากรู้จักพระเยซูคริสต์ นะครับ เนื่องจากเขาตัวเล็กตัวไม่สูงเขาเลยปีนต้นไม้เพื่อจะมองพระเยซูคริสต์พระองค์เห็นถึงหัวใจของเขา นะที่ ไม่เป็นอุปสรรค นะฮะ หิวกระหายแสวงหาพระองค์พระองค์ก็เลยเดินไปที่ต้นไม้แล้วเรียกเขาลงมา และบอกว่าวันนี้เราจะไปทานกินข้าวที่บ้านเจ้านะใช้เวลา นะซักเคียสก็ดีใจมากแล้วก็แสดงถึงการกลับใจใหม่นะครับและวิธีการที่เขาแสดงการกลับใจเขาพูดเลยแล้วเขาก็ทำจริงๆนะครับซึ่งตรงกับพี่ตอนนี้ ให้ผลให้สมกับการกลับใจใหม่เขาคือคืนเงิน นะครับให้กับคนที่เขาโกงมา และเอาเงินนั้นช่วยคนยากจนอีก นะครับ นี่คือการกลับใจใหม่ ครับคำถามนะครับพี่น้องผมจะ มอบปากกาส่งไปให้นะครับขอ ตอนนี้ได้ไป2ด้ามแล้วนะครับก็คือโยชวากับคุณ เดี๋ยวนะเน็ตค้าง นะครับท่านหนึ่งเนี่ยเป็นสีชมพูท่านหนึ่งของโยชวาเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ผมถามคำถามว่า ผู้ที่มาหลังยอน นะครับคือใครและให้บัพติศมาอะไรบ้างยอนให้บัพติศมาด้วยน้ำแสดงการกลับใจใหม่และผู้ที่มาหลังยอนคือใครและให้บัพติศมาอะไรบ้างนะครับ ถ้าทายถูกคนแรกที่พิมพ์เข้ามานะครับ ก็จะได้รับปากกานะครับเลือกได้ระหว่างสีดำกับสีเขียวนะครับ1ด้ามนะครับ ก็จะได้รับปากกานะครับเลือกได้ ครับผมรอคำตอบอยู่นะครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นเราก็ นะครับ มีใครจะตอบไหมครับคำถามนี้ง่ายมากเลยนะฮะพี่น้อง คำถามง่ายมากนะครับผู้ที่มาหลังยอนที่ยอนพูดถึงเนี่ยคือใคร นะครับและให้บัพติศมาอะไรบ้างนะครับ เอเมน โอเคครับถ้างั้นเรา ถ้าไม่มีใครตอบข้อนี้ไม่เป็นไรครับเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องใช้เวลาพี่น้องใน แมทธิวบทที่3ข้อ8ครับ นะครับและให้บัพติศมาอะไรบ้างนะครับ เอเมน โอเคครับถ้างั้นเรา ถ้าไม่มีใครตอบข้อนี้ไม่เป็นไรครับ เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องใช้เวลาพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ไม่มีกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเพื่อให้ พระคำที่เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนั้นจะไปถึงผู้คนมากมาย นะครับอ๋อมีมาแล้วนะครับ โอเค อยู่ในข้อที่ มัทธิวบทที่3ข้อ11ข้าพเจ้าให้ท่านบัพติศมาด้วยน้ำแสดงถึงการกลับใจใหม่ก็จริงจุ่มมิดน้ำนะครับซึ่งโบสถ์เราเดี๋ยวรอโควิดซาซานะครับบ่อบัพติศมาสะพร้อมแล้วนะครับ จุ่มมิดน้ำลงไปแสดงถึงการกลับใจใหม่ตัวเก่าได้ตายไป และเป็นขึ้นมาใหม่นั่นร่วมกับพระเยซูคริสต์นั้นตอนนั้นพระเยซูยังไม่เริ่มต้นพระราชกิจเลยนะครับ แต่ นะฮะ แต่ บอกว่าข้าพเจ้าให้แบบให้ท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำแสดงถึงการกลับใจใหม่ก็จริงแต่ องค์ผู้มาภายหลังข้าพเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้าอีกซึ่งข้าพเจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะถือฉลองพระบาท ของพระองค์ พระองค์ทรงให้พวกท่านบัพติศมาพระองค์ผู้นี้คือพระเยซูคริสต์ นะครับซึ่งตรงกับคำที่ อิสยาห์ได้บอกว่ามีผู้หนึ่งเป่าร้องในถิ่นกันดารว่าจงเตรียมมาราคาแห่งองค์พระเจ้า จงทำหนทางพระองค์ให้ตรงไปนั้นยอห์นทำหน้าที่ของการเตรียมมาราคาประกาศว่าจะมีกษัตริย์เสด็จมานะครับในยุคโบราณนะครับฮ่องเต้เสด็จแล้วหรือกระจองงอยพระราชาเสด็จมาอย่างเงี้ยนั่นคือคนทำหน้าที่ประกาศเตรียมทาง นั้นยอห์นทำหน้าที่ประกาศเตรียมทางผู้ที่มาหลัง